สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันเลยผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับชีกมือผมก็จะมาสอนเครื่องดีดตัวแล้วครับผม อ๋อผมเดี๋ยวผมทดลองให้ดูครับ มันอยู่ยังไงนะผม อ๋อผมเดี๋ยวผมจะกดปุ่มนี้ แล้วผมลงมาแล้วผมพุ่งไปดาวอังคารกันเลย เอาผม บุฟ เอาผม เรามาสร้างแล้วผม ผมเก็บอันนี้นะครับ ของที่ไม่สำคัญนะผมเก็บไปหมด อ๋อ มาเริ่มมาเลย ตั้งไว้แบบนี้ครับอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยว แบบนี้ อ๋อ อ๋ออันนี้ อ๋อไม่ตรงนั้นนี้ เดี๋ยวครับ ไหนวะ อีบักครับ อยู่แบบนี้สิวะแบบนี้ ปุ๊บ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 อ๋อมันมาทางเดียวลืมไปครับ มันไม่ใช่บล็อกแบบสนูมันคือแบบนี้ ปุ๊บกระจึกผม แต่เราก็ใส่น้ำไปก่อนนะ แล้วเราก็ใส่ TNT ครับ ผมใส่สัก5 ลูกก่อนนะครับ อันละ5 ลูก 1 2 3 4 5อ่ะ แล้วเก็บเนี้ยมันมาได้ยังไงมันเนี่ย1 2 3 4 5โอ้ย เอามาอีกแล้ว1 2 3 4 5 6แล้ว1 2 3 4 5แล้วก็อีก กดเข้าไปสิเว้ย1 2 3 4 5น่าจะไม่พอครับผม อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาที่ดีเพิ่มนะ 1 2 3 4ผม แล้วอีกที่นะครับที่สุดท้าย อ๋อกดเข้าไปทำไมวะ ตรงนี้ เอาพัดลงมาเลยมันเล็กมากครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับผม เล็กเมื่อก่อนผมเล่นดีนะครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อนนะครับเมื่อวานครับ เมื่อวานเล่นดีอยู่เลย ผมจะทำแบบใหม่นะผม ไม่เหมือนนะครับคล้ายๆกันแต่ว่า ก็จะทำแบบ ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ครับผม และนู้นมันคนละแบบกันก็มันก็คล้ายๆนะ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เลยครับผม ตั้งไว้นี่ แล้วก็ redstone ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้ครับผม เอาเห็นครับ ปุ๊บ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 แบบนี้ เราขึ้นข้างบนครับผมอ๋อขึ้นไปข้างบนนะครับผม ขึ้นไปข้างบน ตั้งไว้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวรู้ครับ เราจะเข็นอีกครับผม อ๋อ อ๋อลืมไปครับ โอ้จะบ้ากระมัง อ๋อผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม จะไปถึงไหนอ๋อไอ้บัง อ๋อผมลงมาแล้วผมตอนนี้ ไปดานคานกันแล้วผม ปุ้ม อันนู้นดีดแรงกว่าครับ อันนี้ดีดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองอันนู้นครับ อันที่ผมทำตั้งไว้เมื่อกี้ ปุ๊บโอ้ยผม เอาลงไปสิ ลงไป ลงไป เอาลงไป ปั๊ม โอ้ยอันนี้ดีดแรงกว่าตั้งเยอะนะครับ ทำไมของผมเหล็กเลยนะผม บอม เดี๋ยวเราไปลองอันนู้นอีกครั้งนะครับ ที่ผมเพิ่งสร้างเมื่อกี้ มันไปไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับผม ปั๊ม โอ้ครับผม ต้องตามสุดนู้นครับผม อ๋อผมว่าเลยครับ ผมลืมเป็นจริงนะ เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง ยังไม่ต่อตรงนี้ เราต้องต่อแบบนี้ครับผม ต่อได้ไหมครับ มันไม่ค่อยแรงครับผม มาครับ มาดูเลยครับทีนี้ครับผม ผมเชื่อเลยครับ ปิวขึ้นไปดาวอังคารเลยครับผม ด้านในครับผม โอ้โห ผมแรงครับผม โอ้ เอาละครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และ subscribe ผมด้วยนะครับ แต่ผมมีไอเดียจริงๆเลย ผมก็จะมาสอนอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ๋ออย่าดูคลิปกันครับ